เราคุยความรู้สึกสุขทุกข์อะไรเนี่ย กับเพื่อนฝูงเราเนี่ย เราก็คุยทางตาไปดูหนังมาไปฟังคอนเสิร์ตมานี่ทางหูทางเสียง นะ ไปกินอาหารมาอร่อยนี่ทางลิ้น เห็นไหม ในแต่ละเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยในเรื่องความสุขความทุกข์เนี่ยผ่านอายตนะทั้งหกทั้งสิ้น ปฏิจจสมุปบาทเพิ่มเติมให้เราอีกนิดหนึ่งเราทราบแล้วว่าอิทัปปัจจยตาคืออะไรเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นี้คือหลักของอิทัปปัจจยตา และถ้าอิทัปปัจจยตาเรียงร้อยต่อเนื่องกันไปจะถูกเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ตัวอย่างคืออะไร พวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้มีอายตนะกันไหม มีตาไหมมีหูจมูกลิ้นกายใจมีใช่ไหม ผู้เจ้าเรียกอายตนะภายในหกภายนอกหกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เรียกว่าสลายตนะ ทุกคนมีสลายตนะ ตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสได้ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ จริงไหม จริง เสียงกระทบหูเรียกผัสสะทางหูใช่ไหม